สีจิ้นผิงถูกพรรคคอมมิวนิสต์รัฐประหารเงียบปลดจากอำนาจคำพูดคำนี้ไม่เป็นจริง ผู้นำสูงสุดอย่างสีจิ้นผิงถูกลดบทบาทอย่างมีนัยสำคัญจนแทบไม่มีอำนาจเต็มอย่างเดิม ประเทศจีนมันใหญ่นะครับฉะนั้นการซับซ้อนในการที่จะต้องบริหารงานจัดการเนี่ยมันก็เลยทำให้องค์กรแต่ละองค์กรต้องมีสมดุลอำนาจกันพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนใหญ่เกินไปดีเกินไปเก่งเกินไป คนที่เป็นประธานาธิบดีมีอำนาจมากเกินไปฉะนั้นการกระจายอำนาจออกไปเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น แล้วคนที่ทำคือนายสีจิ้นผิง ถึงวันนี้เหมาเจ๋อตุงก็ยังเป็นปัจจักรพรรดินะฮะเพราะว่าทุกคนฟังคำสั่งเขาสีจิ้นผิงก็เลยย้อนกลับมาคิดว่าเขาไม่อยากเป็นจักรพรรดิหรือไง ผมก็เลยไม่คิดว่าในการที่เขาตั้งคณะกรรมการชุดนี้เพราะเขาโดนบีบบังคับคนที่อายุขนาดนี้แล้วเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะแยะขนาดนี้แล้วเนี่ยอำนาจล้นล้นเกินขนาดนี้แล้วเขาจะลดอำนาจตัวเองเนี่ยก็ไม่ใช่แปลกอะไรนะครับ ดีบีซัวเถาสวัสดีครับวันนี้เราคุยเรื่องรัฐประหารอีกแล้วเราเคยคุยไปสองคลิปนั่นแหละครับแต่ผมยังรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ ไม่ลึกไม่เข้าใจหลายอย่างก็เลยมาทบทวนแล้วก็อยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าสีจิ้นผิงถูกพรรคคอมมิวนิสต์รัฐประหารเงียบปลดจากอำนาจคำพูดคำนี้ไม่เป็นจริง นะฮะแต่สิ่งที่น่าจะเป็นจริงที่สุดก็คือการลดอำนาจแบบเงียบที่สุดเมื่อพรรคคอมมิวนิสต์จีนจัดตั้งศูนย์อำนาจในการบริหารแบบเบ็ดเสร็จแบบรูปแบบใหม่นะฮะโดยผู้นำสูงสุดอย่างสีจิ้นผิงถูกลดบทบาทอย่างมีนัยสำคัญจนแทบไม่มีอำนาจเต็มอย่างเดิมคำว่า Central Party Decision Making and Coordination Body เป็นสถานะองค์กรสูงสุดก็คือหมายว่าประธานาธิบดีและมีกลุ่มข้างบนก็เรียกคณะกรรมการสูงสุดของพรรคคอมมิวนิสต์คอยควบคุมประธานาธิบดีอีกทีหนึ่งและควบคุมทั้งหมดนะฉะนั้นการดูแล ก็ต้องมีคณะกรรมการสูงสุดสูงกว่าประธานาธิบดีนะฮะ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยในกลุ่มที่เป็นคณะกรรมการสูงสุดเนี่ยมันก็ต้องได้การคัดเลือกจากประธานาธิบดีอยู่ดี เขาก็ต้องคัดเลือกคนของเขาอยู่ดี นะฮะเราจะมองว่า standing committee เจ็ดคนเนี่ยก็เป็นคนของประธานาธิบดีอยู่ดีนะฮะไม่งั้นเขาจะมีอำนาจบริหารได้ยังไงถ้าไม่ใช่คนของเขาแต่ในความเป็นจริงเนี่ยในอนาคตอันจากนี้ไปเนี่ย การต่อสู้แย่งชิงอำนาจอาจจะให้ทำให้คณะ standing committee เจ็ดคนเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนที่มาจากอาจจะหลายกลุ่มแล้วก็ประนีประนอมกันแล้วก็ตั้งประธานาธิบดีแล้วประธานาธิบดีจะถูกควบคุมโดย standing committee และยังมีคำว่า Central Party Decision Making อีกอันหนึ่งคุมอีกตัวหนึ่งคอย balance อำนาจกับเจ็ดคนนั้นถ้าเจ็ดคนนั้นโดนประธานาธิบดีควบคุมโดยอำนาจสูงสุดโดยลัทธิบูชาบุคคลเนี่ยคณะกรรมการที่เรียกว่า Central Party ยังมีอีกคณะหนึ่งที่คอยดูแลว่าเจ็ดคนนี้สามารถบริหารประเทศได้ดีไหมถ้าไม่ดีเขามีอำนาจปลดครับ ตัวนี้แหละครับเป็นองค์กรใหม่ที่เคยคิดจะตั้งขึ้นมานานแล้วก็คือ balance อำนาจกับ Standing Committee อีกทีหนึ่งประเทศจีนมันใหญ่นะครับฉะนั้นการซับซ้อนในการที่จะต้องบริหารงานจัดการเนี่ยมันก็เลยทำให้องค์กรแต่ละองค์กรต้องมีสมดุลอำนาจกันพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนใหญ่เกินไปดีเกินไปเก่งเกินไปคนที่เป็นประธานาธิบดีมีอำนาจมากเกินไปฉะนั้นการกระจายอำนาจออกไปเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นแล้วคนที่ทำคือนายสีจิ้นผิงที่เป็นศูนย์กลางอำนาจในปัจจุบันมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เขาทำให้ตัวเขาเองไม่ใช่ศูนย์กลางอำนาจอีกต่อไปนะฮะก็เลยมีข่าวลือหนาหูว่าสีจิ้นผิงทำอย่างนี้เพื่ออะไรถูกกีดกันจากกลไกอำนาจเดิมและถูกบีบให้ประกาศสละอำนาจบางส่วนหรือเปล่าหรือเป็นการข้อตกลงแลกเปลี่ยนในการแลกเปลี่ยนอำนาจในการที่เรียกว่าเพื่อความอยู่รอดนะฮะของตัวสีจิ้นผิงเองนะฮะ อำนาจคือการยอมจำนนอย่างเป็นทางการ นะฮะการได้รับการสนับสนุนจากกองทัพอย่างเปิดเผยของสีจิ้นผิงเนี่ยเป็นสิ่งที่เขามีจริงหรือเปล่านะฮะฉะนั้นการที่สำนักงานข่าวซินหัวได้รายงานข่าวออกมานี้ว่ากลไกการควบคุมอำนาจใหม่เนี่ยมันเคยมีมานะครับ แต่ว่าไม่มีอำนาจขนาดนี้คณะที่ปรึกษาในยุคเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยไม่มีอำนาจสั่งการจริง เคยมีคณะนี้อยู่นะครับและคณะนี้ก็เป็นคณะที่ประธานาธิบดีเนี่ยเป็นคนแต่งตั้งนะครับแต่ว่าอำนาจไม่ได้มากขนาดนี้เพราะตอนนี้ให้อำนาจในการปลดประธานาธิบดีได้นะครับในการตรวจสอบทุกคนได้นะครับ แต่ว่าหลักการจริงๆแล้วเนี่ยทำเพื่ออะไรเพื่อให้ประธานาธิบดีมีเจ้านายครับหากยังมีอำนาจเต็ม มันก็เหมือนจักรพรรดิไงครับการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ในประเทศจีนสิ่งนี้มีคนวิเคราะห์ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะมันจะเป็นลักษณะของ คำว่าประชาธิปไตยรวมศูนย์หรือการปกครองโดยรวมหมู่นะไม่ใช่จักรพรรดิ คือประเทศจีนจะปกครองในจักรพรรดิมา ห้าพัน ปีเนี่ยถึงวันนี้เหมาเจ๋อตุงก็ยังเป็นปัจจักรพรรดินะฮะเพราะว่าทุกคนฟังคำสั่งเขา สีจิ้นผิงก็เลยย้อนกลับมาคิดว่าเขาไม่อยากเป็นจักรพรรดิหรือไงนะเติ้งเสี่ยวผิงก็เคยเกือบเป็นจักรพรรดินะฮะแต่เขาลดลดอำนาจตัวเองลงมาโดยกระจายอำนาจไปสู่คนอื่นหมดเลยเห็นป่ะฮะเขาไม่เป็นประธานาธิบดีไม่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นแค่ประธานคณะกรรมาธิการบริหารตำแหน่งเดียวเท่านั้นเองแปลว่าเขาต้องการลดอำนาจตัวเองมาให้น้อยที่สุด เท่าที่จำเป็นเพราะเหตุผลก็คือเขาเคยโดนสิ่งที่เรียกว่าความด่างพร้อยขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้น ในยุคปฏิวัติวัฒนธรรมนะฮะ ซึ่งโจเอ็นไหลครับทุกอย่างนี้มาจากโจเอ็นไหลหมดเลยครับ โจเอ็นไหลมี สามเกอที่รักกันนะฮะคือโจเอ็นไหลหลิวเส้าฉีแล้วก็เติ้งเสี่ยวผิงสามคนนี้มีอำนาจเพราะหลิวเส้าฉีคือประธานาธิบดีโจเอ็นไหลคือนายกรัฐมนตรีเติ้งเสี่ยวผิงคือรองนายกรัฐมนตรีนะฮะบริหารประเทศอยู่แต่เหมาเจ๋อตุงมีอำนาจสูงสุดครับ ไม่ใช่สามคนนี้ครับด้วยเหตุผลก็คือเขาเป็นจักรพรรดิครับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนบริหารโดยคณะกรรมการกลางแต่คนมีอำนาจสั่งการกลับเป็นเหมาเจ๋อตุงที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการทหารครับโจเอ็นไหลมีส่วนช่วยเหมาเจ๋อตุงโจมตีเล่นงานผู้มีแนวคิดตรงข้ามทั้งหมดที่ส่อเอียงไปทางตะวันตกพูดง่ายๆว่าหลังจากการปฏิวัติจีนเสร็จแล้วเนี่ยโจเอ็นไหล กับเหมาเจ๋อตุงเขาก็พยายามทำให้ประเทศจีนเป็นสังคมนิยมคอมมิวนิสต์เต็มที่ระบบนารวมระบบทรัพย์สินร่วมกันทุกอย่างที่เป็นคอมมิวนิสต์อ่ะเหมาเจ๋อตุงทำครับแล้วทำอย่างเข้มข้นแข็งแรงจนประเทศจีนล่มสลายคนตายเป็นห้าสิบล้านคนอดตายบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะฮะโจวเอินไหลก็กลับมาสำนึกว่าระบบที่เรียกว่าคอมมิวนิสต์ไม่มีทาง work เขาก็เลยเอนเอียงไปทางทุนนิยมแบบตะวันตกมากกว่าจะยึดระบบนารวมหรือแนวทางแบบสหภาพโซเวียตก็เห็นจุดอ่อนมากมายที่ทำไม่ได้แต่โจวเอินไหลก็ไม่ได้พูดอะไรครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเหมาเจ๋อตุงคือสุดยอดผู้นำทางอุดมการณ์เขาไม่มีการไม่มีวันเปลี่ยนแปลงความเชื่อในระบบที่เรียกว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนต้องทำให้สำเร็จนะฮะสังคมในอุดมคติของเขาคือทุกคนต้องเท่าเทียมกันจะเท่าเทียมได้ยังไงครับเหมาเจ๋อตุงยังเป็นประธานาธิบดีเป็น ไม่ใช่ประธานาธิบดีก็ยังมีผู้อำนาจสูงสุดเป็นจักรพรรดิได้นะฮะไม่มีความว่าเท่าเทียมครับการปฏิวัติวัฒนธรรมก็คือความหวังสุดท้ายของ เหมาเจ๋อตุงที่จะทำให้คอมมิวนิสต์อยู่ตลอดกาลนานก่อนที่เขาเสียชีวิตนะครับโจวเอินไหลก็เป็นหนึ่งคนหนึ่งที่โดนเลกาและแก๊งสี่คนหมายหัวไว้ในช่วงปฏิวัติวัฒนธรรมแต่เหมาสั่งว่า จะทำอะไรก็ทำ ยกเว้นโจวเอินไหลไว้หนึ่งคนเพราะโจวเอินไหลเป็นผู้มีพระคุณกับเหมาเจ๋อตุงครับ มีเหมาเจ๋อตุงได้เพราะมีโจวเอินไหลครับโจวเอินไหลคือผู้ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนครับและมอบตำแหน่งหัวหน้าพรรคให้เหมาเจ๋อตุงครับฉะนั้นเหมาเจ๋อตุงยังคิดเสมอว่าโจวเอินไหลคือ ผู้ที่มีพระคุณสูงสุดของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับโจวเอินไหล เป็นคนที่รอดแต่คนอื่นไม่เป็นเช่นนั้นทุกคนโดนหมดครับเติ้งเสี่ยวผิงหลิวเซาฉีที่มีแนวความคิด เอ็นเอียงไปทางทุนนิยมโดนปลดหมดครับไม่เหลืออะไรเลยครับทั้งหมดหมดหมดอำนาจหมดหน้าที่ทั้งหมดนะครับมีผู้อดอยากกันทั่วไปมีผู้เสียชีวิตสะสมคาดว่าห้าสิบล้านคนนะหรือมากกว่านั้นเป็นความผิดพลาดอันยิ่งใหญ่ของการบริหารประเทศจีนคือระบบคอมมิวนิสต์ครับเราจะมองว่าแกนนำบางคนเนี่ยจะต้องหาแนวทางปกครองใหม่เหมากลับมองว่าพวกนี้ทรยศต่อระบบ คอมมิวนิสต์อุดมการณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์การกำจัดโจวเอินไหลก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เหมาเจ๋อตุงคิดแต่ไม่ทำครับเพราะเขาบอกว่าผู้มีพระคุณโจวเอินไหลทำได้ยังไงเว้นโจวเอินไหลไว้หนึ่งคนครับและโจวเอินไหลก็ได้มาแสดงบทบาทในการสนับสนุนเหมาเจ๋อตุงอย่างเต็มที่ในการปฏิวัติวัฒนธรรมโดยการกำจัดพวกนายทุนทั้งหมดคือคนที่เป็นความคิดนายทุนทั้งหมดจะต้องโดนกำจัดออกไปให้หมดจากระบบสังคมจีนนะครับทางรอดของโจวเอินไหลคือเขากลายเป็นผู้ที่โจมตีหลิวเส้าฉีอย่างรุนแรงและความจริงก็คือเขาจริงๆแล้วเขาหนุนหลิวเส้าฉีนะครับประธานาธิบดีคนแรกของซาไอของจีนนะครับหลิวเส้าฉีต้องการนำระบบเศรษฐกิจแบบตะวันตกมาใช้ในจีนมากขึ้นแต่กลับถูกเหมาเจ๋อตุงต่อต้านซึ่งรัฐบอกว่าเป็นรัฐที่แก้นะฮะโจไม่อาจจะทำอะไรได้นอกจากทำตามที่เหมาเจ๋อตุงบอกและโจมตีหลิวเหมือนกันนะครับและปลดเขาออกและเอาถึงตายเลยนะครับเดิมทีโจเอินไหลเนี่ยสนับสนุนหลิวเส้าฉีให้มีตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วก็ทำงานเศรษฐกิจร่วมกับเติ้งเสี่ยวผิงโจต้องโจมตีหลิวเพื่อเอาตัวรอดนะฮะในปัจจุบันก็มีคนวิจารณ์โจเอินไหลมากว่าไม่เป็นลูกผู้ชายนะฮะไม่จริงใจยอม สวามิภักดิ์กับเหมาเจ๋อตุงแต่ต้องยอมรับนะครับว่าไม่มีโจก็ไม่มีเติ้งเสี่ยวผิงทุกคนตายหมดครับไม่มีใครรอดถ้าโจไหลไม่ทำแบบนี้ทุกคนก็จะกลับมาไม่ได้โจช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาเติ้งเสี่ยวผิงไม่ตายนะครับและกลับมาพังงาดขึ้นมาได้เพราะโจเอไหล ภาพที่แสดงให้เห็นนี่คือภาพที่ในช่วงที่หลิวเส้าฉีเติ้งเสี่ยวผิงโจเอไหลคือ กลุ่มสามคนที่ค้ำจุนบัลลังก์และมีคุณูปการกับประเทศจีนเป็นอย่างยิ่งทำให้เติ้งเสี่ยวผิงรอดขึ้นมาจนถึงณวันที่เหมาเจ๋อตุงเสียชีวิตเหมือนจักรพรรดิจักรพรรดิ เสียชีวิตและเปลี่ยนราชวงศ์นะฮะการถ่ายโอนอำนาจตอนนั้นเราไปดูอีกตอนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าตอนที่ถ่ายทอดอำนาจจากเหมาเจ๋อตุงมาสู่เติ้งเสี่ยวผิงได้อย่างไรโอ้ซับซ้อนมากครับ แต่วันนี้เราจะมาเล่าสิ่งที่เรียกรัฐประหารสามหนึ่งเก้าก็คืออันหนึ่งครับที่มีการถ่ายทอดอำนาจ รัฐประหารในประเทศจีน ทำไมเรียกสามหนึ่งเก้าคือวันที่สิบเก้ามีนาคมเกิดรัฐประหารขึ้นมาในช่วงที่การเปลี่ยนผ่านอำนาจจากหูจินเทามายังสีจิ้นผิงมีการรัฐประหารเกิดขึ้น เพราะการแย่งชิงอำนาจกันระหว่างปอสีไหลกับสีจิ้นผิงครับเราก็เลยมามองว่าระบบประชาธิปไตยรวมศูนย์ที่สีจิ้นผิงคิดมาเรื่องนี้เพราะเหตุผลนี้แหละครับเพราะเขามีประสบการณ์ในเรื่องของอำนาจรวมศูนย์ตอนนั้นนะครับถึงหูจินเทาจะเป็นประธานาธิบดีเหวินเจียเป่าเป็นนายกรัฐมนตรีแต่อำนาจสูงสุดอยู่ที่เจียงเจ๋อหมินครับเจียงเจ๋อหมินคือประธานาธิบดีคนก่อนซึ่งไม่ได้ลงจากตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการทหารหูจินเทาแทบไม่มีอำนาจอะไรเลยครับแต่หูจินเทากับเหวินเจียเป่าเป็นคนกลุ่มเดียวกันที่มาจากสันนิบาตเยาวชนนะฮะ เขามีกลุ่มก้อนของเขาอยู่ฉะนั้นฉะนั้นสิ่งที่สีจิ้นผิงคิดตอนนี้ก็คือว่าการที่เหมาเจ๋อตุงมีลัทธิประชาธิปไตยรวมศูนย์เนี่ยเพราะจักรพรรดิเนี่ยมันมีปัญหาฉะนั้นต้องขจัดคำว่าจักรพรรดิออกไปแล้วก็ปกครองโดยคำว่ากลุ่มก้อนรวมหมู่ครับระบบการนำรวมหมู่ครับหรือประชาธิปไตยรวมศูนย์ครับไม่ใช่บุคคลบนใดบุคคลหนึ่งมีอำนาจมากเกินไปนะฮะ เราก็เลยบอกว่าสีจิ้นผิงพยายามทำสิ่งนี้แล้วครับและทำสำเร็จนะฮะเพราะเขามีอำนาจสูงสุดในการจะทำอะไรก็ได้ ผมก็เลยไม่คิดว่าในการที่เขาตั้งคณะกรรมการชุดนี้ เพราะเขาโดนบีบบังคับคนที่อายุขนาดนี้แล้วเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะแยะขนาดนี้แล้วเนี่ยอำนาจล้นล้นเกินขนาดนี้แล้วแล้วเขาจะลดอำนาจตัวเองเนี่ยก็ไม่ใช่แปลกอะไรนะครับ เขาถ้าเขามั่นใจว่าเสถียรภาพของระบบระเบียบหรืองานเขาเนี่ยมันมั่นคงแล้วไอ้กลุ่มที่อยู่ข้างบนเขาเนี่ย ก็เป็นกลุ่มพวกเขานั่นแหละครับเพียงแต่ว่าเขาต้องไม่ทำอะไรผิด ถ้าเขาทำอะไรผิดขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะโดนยำโดยกลุ่มข้างบนนั่นแหละครับซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับมันไม่แน่นอนเสมอไปโลกไม่มีอะไรแน่นอนสีจิ้นผิงต้องมั่นใจครับว่าอำนาจที่เขามีอยู่สามารถจะทำให้เขาอยู่รอดปลอดภัยจนเขา เสียชีวิตนะฮะซึ่งผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีใครทำอะไรขนาดเจียงเจ๋อหมินทำอะไรเลวร้ายไปเยอะมากเลยนะครับแต่สีจิ้นผิงก็ยังให้เจียงเจ๋อหมินเป็นที่เคารพบูชาของคนว่าเป็นประธานาธิบดีที่ลงจากตำแหน่งแล้วก็เสียชีวิตไปอย่าง ไม่มีมลทินแต่ถ้าไปดูประวัติศาสตร์อาจจะมีหลายหลายอย่างมากเลยที่เขาทำชั่วมาแต่ก็ไม่มีการพูดถึงเหมือนเหมาเจ๋อตุงอะครับก็ไม่มีใครทำอะไรนะฮะเพราะไม่รู้จะรื้อฟื้นหาตะเข็บอะไรนะฮะมันเป็นเรื่องในอดีตที่มันมีความจำเป็นบางอย่างเหมือนกันนะฮะหรือคนบ้าอำนาจก็มีอยู่แล้วในโลกนี้นะฮะฉะนั้นสิ่งที่ทำสีจิ้นผิงทำก็คือว่าเขาคิดว่าเขามาถึงระดับนี้แล้วแล้วเขาคงไม่มีใครทำอะไรเขาให้มันเสียหายแล้วล่ะเขาก็เสียสละนะฮะเพื่อให้คนรุ่นต่อไปเนี่ยไม่มีระบบที่เรียกว่าเหมาเจ๋อตุงอีกเหมาเจ๋อตุงทำผิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำดีจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาทำเสียไปเนี่ย มันทำร้ายคนเป็นสิบ สิบล้านนะครับมันคนที่เสียหายไปมหาศาลนะครับแต่เราก็ไม่ว่าเขานะครับเพราะเขาไม่ได้เป็นคนชั่วเขาพยายามทำสิ่งที่สิ่งที่ดีสำหรับความคิดในความคิดเขามันเป็นการขัดแย้งเรื่องอุดมการณ์ มันก็พังกันไปหมดแล้วฮะไม่มีใครผิดใครถูกหรอกครับมันในเมื่อมันไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นอะไรก็ต้องลองแหละครับลองแล้วมันพังไงฮะพอลองมันพังว่ามันพังทั้งแถบนะฮะประเทศจีนถึงต้องใช้ หลักการที่เติ้งเสี่ยวผิงพูดก็คือ คำหินข้ามห้วยเพราะว่าอะไร เพราะถ้าไม่ทำแบบนี้เนี่ยมันพอมันพลาดปุ๊บเนี่ยมันตายกันเป็นล้านๆนะฮะ คือมันมันคนมันเยอะจริงๆแล้วมันพลาดไม่ได้ไงพอมันพลาดไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยต้องมีระบบระบบระเบียบ balance อำนาจไงเหมือนประเทศไทยตอนนี้ผมจะให้เปรียบเทียบประเทศไทยเหมือนกันประเทศไทยเรามันเล็กกว่าเยอะแต่ว่าสิ่งที่มันมีปัญหาเหมือนกันก็คือว่าก็ไม่มีการสมดุลอำนาจไงพอมันพังมันพังทั้งแถบพังมายี่สิบปีแล้วครับการยึดอำนาจในประเทศจีนเนี่ยมีคนอ้าง หูจินเทา มีการอ้างหวังหยางเหวินเจียเป่าอะไรประมาณนั้นนะผมก็ฟังแล้วตลกอ่ะ เขาแปดสิบกว่าทั้งนั้นนะฮะเขาจะมีอำนาจได้ยังไงนะแล้วจะต่อไปเขายึดอำนาจมาได้จริงอ่ะ แล้วเขาจะให้ใครบริหารฉะนั้นแถวหน้าของคณะผู้นำจีนเนี่ยมันไม่มีใครที่มีความโดดเด่นนะแล้วระบบประชาธิปไตยรวมศูนย์เนี่ยตอนปัจจุบันเนี่ยมันก็มีสีจิ้นผิงเป็นศูนย์กลางอยู่แล้วมีอำนาจเต็มเปี่ยมเหมือนเดิมมีความมั่นคงและประสิทธิภาพสูงอยู่แล้ว แล้วคุณจะเปลี่ยนไปทำไม <laughs> ไม่มีค่าอะไรเลยครับมันจะเปลี่ยนเพื่ออะไรใครเป็นคนชั่วคนดีเราก็ไม่รู้นะครับแต่เรารู้สิว่า ในเมื่อตอนนี้มันดีอยู่แล้วอ่ะมีอำนาจสูงสุดแล้วเขาลดอำนาจตัวเองมาให้มีคณะกรรมการในการตรวจสอบดูแล ภาพรวมอีกทีหนึ่งเนี่ยคนที่มีอำนาจเท่านั้นที่จะตั้งคณะกรรมการนี้ได้ฉะนั้นเขาเสียสละอำนาจเนี่ยผมก็ว่าอืมผมก็เลยไม่มั่นใจนะฮะเพราะเราแค่วิเคราะห์ข่าวแต่ผมก็ว่าคนที่ผ่านโลกมามากขนาดนี้แล้วไม่อยากได้อำนาจมากมายอะไรหรอกครับมันไม่บ้าอำนาจหรอกครับมีคนมากมายที่ไม่บ้าอำนาจเขาอยากลงมาให้มันเป็นคนธรรมดาด้วยซ้ำไปคนบางคนอำนาจมากเกินไปเนี่ยบางครั้งอยากจะเป็นคนธรรมดานะครับไม่อยากเป็นเทพไม่อยากเป็นเทวดาบางครั้งการเป็นเทวดาก็อึดอัดมีชีวิตน่าเบื่อนะครับเราก็เลยย้อนกลับไป อดีตไปนั่ง time machine ไปดูนิดหนึ่งครับว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อสามหนึ่งเก้าปีสองพันสิบสองเดือนมีนาคมวันที่สิบเก้าปีสองพันสิบสองคืนนั้นมีการรัฐประหารครับการรัฐประหารเกิดโดยโจหยงคังลูกน้องของเจียงเจ๋อหมินโดยอำนาจของเจียงเจ๋อหมินโจหยงคังนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับขึ้นมาเป็นผู้มีอำนาจโดยเป็นเลขาธิการพรรคฝ่ายกฎหมายของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนมีอำนาจล้นฟ้ามีอำนาจคุมตำรวจครับเขาใช้วิธีไหนครับเขาใช้วิธีคือ กลุ่มก้อนเขาคือปอสีไหล ปอสีไหลกับเจียงเจ๋อหมินกับโจยงคังคือพวกเดียวกันนะครับปอสีไหลก็คือแก๊งเจ้าชายแก๊งเดียวกับสีจิ้นผิงครับแต่คนที่จะคัดเลือกขึ้นมาตอนนี้จะเอาสีจิ้นผิงหรือจะเอาปอสีไหลดีเนี่ย ตอนนั้นยังไม่ทราบนะว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีใครจะเป็นผู้สืบทอดอำนาจจากหูจินเทาเพราะหูจินเทาจริงอำนาจไม่มีนะครับเป็นคนที่ได้รับสืบทอดอำนาจจากเติ้งเสี่ยวผิงมีคนกำหนดว่าหูจินเทาจะต้องเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปจากเจียงเจ๋อหมินแล้วเจียงเจ๋อหมินก็ยังมีอำนาจล้นฟ้าอยู่ตอนนั้นฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหูจินเทาไม่ได้มีอำนาจเต็มแต่โอเคครับหูจินเทาอาจจะบริหารประเทศดีอะไรดีเหวินเจียเป่าเก่งนะฮะ แต่อำนาจเต็มมันอยู่ที่เจียงเจ๋อหมินซึ่งกำลังถ่ายทอดอำนาจลงไปสู่สีจิ้นผิงครับสีจิ้นผิงมีคุณูปการเพราะว่าเจียงเจ๋อหมินไว้ใจสีจิ้นผิงให้ขึ้นมาไม่ใช่เติ้งเสี่ยวผิง เติ้งเสี่ยวผิงเป็นคนกำหนดให้หูจินเทาขึ้นมานะครับก่อนที่จะมอบหน้ามาให้เจียงเจ๋อหมินเนี่ยมีการถ่ายทอดอำนาจขนาดนั้นนะ แต่สีจิ้นผิงไม่ใช่ครับสีจิ้นผิงคือคนที่มีอำนาจขึ้นมาเพราะเจียงเจ๋อหมินในแก๊งเจ้าชายและมีการต่อสู้กันว่าใครจะได้ขึ้นมาครองอำนาจระหว่างป๋อซีไหลกับสีจิ้นผิงคืนนั้นสามหนึ่งเก้านี่คือการกำหนดชะตาชีวิตของสีจิ้นผิงว่าปอสีไหลจะฟื้นคืนมาได้ไหมปอสีไหลพลาดอย่างยิ่งครับไปทำคดีร้ายแรงขึ้นมานะฮะคือเป็นคนชั่วเอาง่ายๆเป็นคนคอร์รัปชันสีจิ้นผิงจะดีหรือเปล่าผมไม่ทราบนะแต่ปอสีไหลนี่ชัดเจนมากเลยว่าเมียเขาชั่วสุดๆคดีเป็นยังไงคุณไปอ่านเอาเองเรื่องของเรื่องคือปอสีไหลเนี่ยถึงวาระสุดท้ายแล้วถ้าไม่แก้ตรงนี้เขาตกกระป๋องแน่โดนติดคุกแน่นอนโดยเฉพาะคดีคนสำคัญที่เรียกว่าซุยหมิง ซุยหมิงนี่เป็นคนหนึ่งที่เขาเป็นพยานคนสำคัญนะครับเขาเป็นลูกน้องคนสนิทหรือเป็นสมุนคนหนึ่งที่ปอสีไหลไว้ใจในการในแก๊งซือเต๋อนะครับเป็นคนป้อนเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของปอสีไหลอ่ะคือเป็นคนป้อนเงินให้ปอสีไหลฉะนั้นเขาจะรู้ทุกอย่างเลยครับเกี่ยวกับปอสีไหลฉะนั้นปอสีไหลมีทางอย่างเดียวอย่างเดียวนะฮะที่จะต้องให้ตัวเองรอดพ้นคือกำจัดสีหมิงให้ได้ในคืนนั้นคือการชิงตัวสีหมิงในกรุงปักกิ่งครับการก่อรัฐประหารสิบเก้า มีนามีความซับซ้อนวุ่นวายมากแต่ผมจะสรุปให้ฟังคร่าวๆคือมีตัวละครอยู่ไม่กี่ตัวครับที่เราต้องรู้จัก ก็คือหลินจือหวาหลินจือหวาเป็นผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันกรุงปักกิ่งคือตำรวจที่คุมปักกิ่งอ่ะแล้วเขาก็โดนขู่โดยโจหยงคังเขาว่าหลิงกูครับเป็นลูกหลิงจือหวังมันเป็นละครชัดๆอ่ะหลิงกูเนี่ยปรากฏว่าเป็น ลูกที่ดีมากครับดีในทางชั่วครับ คือเสมอะไรเทเมาครับเอาสาวงามสองคนไปขับเฟอร์รารี่เล่นครับปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุเฟอร์รารี่ชนกำแพงตายเลยหมดเลยครับ และคดีนี้แหละครับเขาก็ไปสืบมาว่าเฮ้ยไอ้หลิงกูนี่มันใครวะมันคือลูกของหลิงจือหวาหลิงจือหวาคือผู้บัญชาการกองตำรวจของกรุงปักกิ่งครับเขาปิดข่าวเรื่องนี้เลยครับโดยโจหยงคังเขาเป็นเลขาธิการเป็นคนตรวจสอบเรื่องนี้แล้วเขาก็เรียกหลิงจือหวามาคุยว่าถ้าคุณอยากให้เรื่องของคุณเนี่ยมันไม่เผยแพร่สู่สาธารณชนเนี่ยคุณทำตามคำสั่งเรานั่นแหละครับคือที่มาที่ไปของรัฐประหารสามหนึ่งเก้าเขาก็เลยใช้กองกำลังของตำรวจครับในกรุงปักกิ่งยึด อำนาจในกรุงปักกิ่งเลยครับแล้วเข้าไปจับตัวสีสีหมิงครับที่เป็นพยานครับและคืนนั้นเองมีการยิงกันเยอะเลยครับเพื่อแย่งตัวพยานสีหมิงแล้วคนที่มาช่วยงานนี้ก็คือรองผู้บัญชาการตำรวจที่เป็น ลูกน้องนะครับของหลิงจือหวาเนี่ยไปรายงานกับสีจิ้นผิงครับว่ามีเหตุการณ์ตัวนี้เกิดขึ้นเขามีแผนการอย่างนี้แผนการรัฐประหารคืนนั้นน่ะก็เลยรู้ รู้เลยรู้ว่ามีการวางแผนตรงนี้ขึ้นมาเขาก็เลยมีการที่มองว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วจะต้องป้องกันแผนตัวนี้โดยการนำกองทัพจากข้างนอกมาที่เมืองเป่าติ้งฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ที่เราเราสรุปคร่าวๆนะเรื่องมาเรื่องราวมากมายครับมากมายมหาศาลแต่สิ่งที่สรุปลงได้คือสีหลินผิงครับผู้บัญชาการกองทัพกลุ่มที่สามสิบแปดผู้นำกองทัพกลุ่มที่สามสิบแปดปราบการรัฐประหารสามหนึ่งเก้าได้ครับโดยเข้าไปจัดการกองกำลังตำรวจครับคือตำรวจรบกับทหารครับตำรวจได้รับคำสั่งมาจากผู้บัญชาการหลิงจือหวาครับว่าให้ไปจับตุมตัวสีหมิงมา จัดการเสียนะฮะแต่คืนนั้นก็มีทหารครับกอกจากกลุ่มที่เรียกว่าสามสิบแปดเนี่ยเข้ามาจัดการครับจับตำรวจทั้งหมดเลยครับจับตำรวจไว้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เอานำนำตัวสีหมิงกลับมานะฮะแผนการรัฐประหารครั้งนี้คือการแผนการรัฐประหารเพื่อโค่นสีจิ้นผิงนะฮะโดยป๋อซีไหลกับโจยงคังเป็นผู้อยู่เรื่องหลังเบื้องหลังครับหูจินเทาตัดสินใจเด็ดแล้วครับว่าจะไม่เอาป๋อซีไหลแล้วเพราะป๋อซีไหลชั่วเกินไปนะแล้วก็เลยทำให้การกำจัดป๋อซีไหลก็จบไปตอนนี้ป๋อซีไหลก็อยู่ในคุกนะครับโดนตัดสินจำคุกไม่รู้หลายสิบปีนะครับไม่รู้จะเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีการรัฐประหารเกิดขึ้นจริงโดยการกองบัญชาการตำรวจกรุงปักกิ่งนะฮะโดยหลิงจือหวานะฮะเป็นคนสั่งนะฮะโดยใช้คดีรถเฟอร์รารี่ที่ชนกำแพงตายนะฮะ เพื่อไม่ให้ข่าวมันออกไปโดยโจยงคังแบล็กเมลหลิงจือหวานะฮะและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้บัญชาการกองทัพกลุ่มที่สามสิบแปดคือสีหลินผิงได้เลื่อนตำแหน่งนะเพราะได้ตามตามคำสั่งของผู้บัญชาบัญชานะครับหูจินทาเหวินเจียเป่า ก็ปลดปอสีไหลออกจากตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการเทศบาลนครฉงชิ่งและถูกจับดำเนินคดีครับแล้วก็สีหลินผิงคืนนั้นก็มีการต่อสู้กับกองพลกองทัพที่สามสิบแปดมีการต่อสู้กับกองกำลังตำรวจติดอาวุธ นะฮะโดยนำทหารจากเมืองเป่าติ้งทางตอนใต้ของกรุงปักกิ่งเพื่อทำลายล้างพวกรัฐประหาร ในคืนนั้นนะครับถามว่าไอ้กองกำลังที่สามสิบแปดนี่ไอ้เป่าติ้งเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรกองกำลังนี้มันเป็นกองกำลังที่น่าสนใจมากมันเป็นกองกำลังทหารที่อยู่ใกล้กรุงปักกิ่งมากที่สุดแล้วก็เป็นกองกำลังสำคัญมากนะครับเพราะมีประวัติอันอันโชกโชนนะครับว่า กองกำลังนี้วันที่สี่มิถุนายนปีหนึ่งเก้าแปดเก้ากองทัพถูกย้ายไปที่ไปปักกิ่งเพื่อปราบปรามขบวนการนักศึกษาจำได้ไหมฮะเหตุการณ์จุฬาเทียนอันเหมินเนี่ยหนึ่งเก้าแปดเก้าเนี่ยกองกำลังนี้แหละครับเป็นกองกำลังที่ ไปจัดการนักศึกษาที่จลาดเทียนอันเหมิน ปรากฏว่ากองกำลังนี้ดังมากสามสิบแปดเนี่ย จำให้แม่นครับทั้งการรัฐประหารก็เอากองกำลังนี้กองกำลังนี้ใครเป็นผู้บัญชาการกองกำลังนี้นะคือคนที่สนิทที่สุดของประธานาธิบดีแน่นอนนะฮะ เพราะมันใกล้มากที่สุดนะฮะแล้วคืนนั้นครับที่ปีหนึ่งเก้าแปดเก้าเนี่ยปรากฏว่าสีชินเสียนครับผู้บัญชาการกองทัพในเวลานั้นปฏิเสธที่จะนำกองทหารเข้าไปกรุงปักกิ่งตามกฎอัยการศึกไม่เชื่อฟังคำสั่งของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนครับจะให้ทหารไปปราบปรามประชาชนได้ยังไงผู้บัญชาการตอนนั้นไม่เชื่อคำสั่งครับ โดนปลดเลยครับ และไล่ออกจากทหารเลยครับ ได้ทำการสอบสวนนะครับแต่สิ่งที่นายผู้บัญชาการกองทัพสีจิ้นเสียนทำถูกครับ เพราะเขาเห็นแก่ประชาชนครับเขาไม่มาสามารถเข้าไปปราบปรามประชาชนได้เขายอมสละตำแหน่งโดนไล่ออกจากพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีน เราก็เลยเห็นเกียรติประวัติอันหนึ่งว่ากองบัญชาการที่สามสิบแปดที่เมืองเป่าติ้งเนี่ยมันมีประวัติโชกโชนจริงๆแต่กองกำลังนี้แหละครับที่ไปจัดการกับนักศึกษาเทียนอันเหมือนเหมือนกันแต่ไม่ใช่ผู้บัญชาการสีชินเสียนครับ เพราะคนนี้โดนปลดเพราะไม่ยอมตามคำสั่งตามกฎอัยการศึกบอกให้ไปปราบประชาชนทำไม่ได้ครับก็เป็นเกียรติประวัติอันหนึ่งนะฮะที่เราเล่ามาเล่าให้ฟังว่าการรัฐประหารสามหนึ่งเก้าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ถ้าไม่งั้นเราอาจจะมีประธานาธิบดีจีนที่ชื่อปอซีไหล แล้วปอซีไหลเบื้องหลังชั่วสุดๆครับผมไม่รู้ว่าเจียงเจ๋อเหมินชั่วหรือเปล่าแต่ผมคาดว่าจะไม่ดีเท่าไหร่ฟังจากลูกพี่ลูกน้องเขาโจยงคังนี่ติดคุกตลอดชีวิตไม่ได้ออกนะครับแล้วปอซีไหลก็น่าจะตลอดชีวิตเหมือนกันนะเมียเขาโดนประหารชีวิตนะครับในเรื่องของการคอร์รัปชันและก็การ ทำฉ้อฉลมากมายถ้าไปอ่านประวัติปอซีไหลอาจจะเห็นนะว่าศัตรูคู่แข่งทางการเมืองของ สีจิ้นผิงก็คือปอซีไหลดังนั้นประเทศจีนเนี่ยมันมีการคัดผู้นำยังไงฮะ ผู้นำบางคนก็ชั่วเหมือนกันนะ <laughs> มันไม่ใช่ดีนะครับโจหยงคังนี่ชั่วสุดๆนะเจียงเจ๋อผิงนี่ก็ชั่วนะครับผมว่านะผมรู้สึกผมนะไม่ไม่ความจริงเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ก็ยังถูกยกย่องว่าเป็นประธานาธิบดีที่ทำให้ประเทศจีนเจริญเหมาเจ๋อตุงนี่เป็นคนดีหรือเปล่า ผมก็ยังว่า เขาทำให้คนตายเยอะมากเลยนะในสงครามเกาหลีเนี่ย เขาออกคำสั่งเป็นรบกับอเมริกันเนี่ยโหคนตายไปเท่าไหร่เขากล้าที่จะทุ่มกำลังเข้าไปรบเนี่ย แต่ก็เห็นใจครับ มันการเป็นผู้นำต้องเสียสละเนาะเขายังเอาลูกชายเข้าไปรบในสงครามเกาหลีจนตายเลยครับลูกชายเหมาอะ เติ้งเสี่ยวผิงก็เสียลูกชายไปที่การรบเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราเราก็คิดว่าทางผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์หรือว่าพวกที่อยู่ในนี้เขาก็ไม่ได้มีร่ำรวยอะไรนะครับโจยไหลก็ไม่ได้ร่ำรวยนะฮะสีจิ้นผิงอาจจะรวยหรือเปล่าผมไม่รู้แต่เขามีคน เล่าลือว่าเขารวยมากเหวินเจียเป่าเขาบอกเขารวยมากแต่หูจินเทาผมก็เห็นเขามีอะไรนะครับตอนที่เขาออกจากตำแหน่งเนี่ยก็สิ่งที่อยากจะบอกว่าต่อให้เขามีหรือไม่มีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้าสิ่งที่เขาทำมันเป็นความดีก็ทำไปเถอะครับนะฮะบางครั้งบางคราวในโลกนี้มันก็มีสีขาวสีดำสีเทาเราไม่รู้จะแบ่งยังไงว่าคนดีหรือคนชั่วแต่ประวัติศาสตร์มันจะบอกเองครับว่าใครทำอะไรไว้ มันก็โดนโดนพิพากษาโดยลูกหลานเรานั่นเองขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร